ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ กับการตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่อย่าง New Year's Resolution ซึ่งในปัจจุบันก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอย่างเช่นการตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายให้มากขึ้น จะลดน้ำหนักจะเก็บเงินหรืออะไรก็ว่าไป แต่ความจริงแล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่ามันมีรากฐานที่ยาวนานและก็น่าสนใจมาก เพราะว่ามันสะท้อนถึงความต้องการของมนุษย์ในการเริ่มต้นใหม่และพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ซึ่งถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว New Year's Resolution มันมีที่มายังไง งั้นวันนี้เราก็ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ New Year's Resolution เริ่มมาจากความเชื่อโบราณที่คนจะใช้ช่วงปีใหม่ในการตั้งเป้าหมายใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ในอดีตนะคะ ย้อนกลับไปไกลถึงยุคบาบิโลเนียนเมื่อประมาณ สี่พัน ปีที่แล้ว พวกเขาจะจัดเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันตรงกับฤดูใบไม้ผลินะคะ ไม่ใช่เดือนมกราคม พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาต่อเทพเจ้า เช่น จะคืนสิ่งของที่ยืมมา จะจ่ายหนี้ที่ติดค้างไว้ เพื่อเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความรับผิดชอบ การตั้งปณิธานนี้ก็จะมีความหมายคล้ายคลึงกับการล้างชีวิต และเริ่มต้นใหม่ด้วยความตั้งใจดีค่ะ ในยุคบาบิโลน ซึ่งเป็นหนึ่งในอารยธรรมโบราณที่รุ่งเรืองที่สุดในเมโสโปเตเมีย มีเทศกาลสำคัญที่เรียกว่าอาคิตู เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ โดยเทศกาลนี้จัดขึ้นในช่วงกลางเดือนมีนาคม และจัดยาวนานถึง สิบสอง วัน แถมยังเต็มไปด้วยพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าของพวกเขาโดยเฉพาะเทพมาร์ดุก ซึ่งเป็นเทพเจ้าหลักของพวกเขาเลย และในช่วงเดือนนี้ก็สอดคล้องกับฤดูใบไม้ผลิและการเริ่มต้นฤดูเพาะปลูกใหม่ ชาวบาบิโลนก็จะถือว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและเริ่มต้นใหม่ ทั้งในด้านธรรมชาติและก็ชีวิตของพวกเขาเลยค่ะ ในระหว่างพิธี ชาวบาบิโลนก็จะสวดอ้อนวอนและมีขบวนแห่เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าด้วย ว่าแต่มันเป็นมายังไงและทำไมชาวบาบิโลนถึงเริ่มตั้งปณิธานกันล่ะ อย่างนี้ค่ะ มันมีความเชื่อมโยงกับจักรวาลด้วย เพราะว่าชาวบาบิโลนเนี่ยเชื่อมโยงชีวิตประจำวันของพวกเขาเข้ากับการเคลื่อนไหวของดวงดาวและจักรวาล พวกเขาเห็นว่าการเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยเป็นเหมือนการเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ของจักรวาล ดังนั้นการตั้งปณิธานจึงเป็นการขอพรและความเมตตาจากเทพเจ้าให้ปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่ดีค่ะ และด้วยความที่มันเป็นการเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ใช่ไหมล่ะคะ การตั้งปณิธานก็เลยเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกผิดในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปในปีที่ผ่านมา และเป็นการขออภัยต่อเทพเจ้า รวมถึงเป็นการตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีหน้าให้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้การตั้งปณิธานยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเทพเจ้าและผู้อื่นในชุมชนอีกด้วย เพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเป็นคนดีและทำสิ่งที่ดีค่ะ แล้วปณิธานของชาวบาบิโลนนี่มันเป็นยังไงบ้างล่ะ ปณิธานของชาวบาบิโลนส่วนใหญ่นะคะจะเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การเงิน สัญญาว่าจะชำระหนี้ให้หมด หรือไม่ก็ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น ความสัมพันธ์ การสัญญาว่าจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตาและยุติความขัดแย้งทั้งปวง การทำงาน การสัญญาว่าจะทำงานอย่างขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ มันก็เป็นชีวิตประจำวันล่ะค่ะ ถัดมาในยุคโรมัน New Year's Resolution ในยุคโรมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงปฏิทินและการบูชาเทพเจ้าเจนัส ผู้ซึ่งเป็นเทพแห่งการเริ่มต้น การเปลี่ยนผ่าน และการมองไปข้างหน้าค่ะ ความเชื่อและการปฏิบัติในยุคนี้ทรงอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดเรื่องการตั้งปณิธานในวันปีใหม่ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน ในช่วง สี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาล จักรพรรดิจูเลียสซีซ่าได้ปรับเปลี่ยนปฏิทินจากระบบปฏิทินดั้งเดิมหรือว่า Roman Calendar มาเป็น Julian Calendar หรือว่าปฏิทินจูเลียนค่ะ ซึ่งกำหนดให้เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เทพเจ้าเจนัส ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่มีสองหน้า หนึ่งหน้าหันไปทางอดีต อีกหนึ่งหน้าหันไปทางอนาคต เทพเจ้าเจนัสจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นและการสิ้นสุดค่ะ ชาวโรมันก็จะเชื่อกันนะคะว่าเทพเจ้าเจนัสเนี่ยควบคุมประตูและการเปลี่ยนผ่านทุกอย่างในชีวิต อย่างเช่น การเปลี่ยนฤดูกาลหรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ในช่วงต้นปี ชาวโรมันก็จะทำพิธีบูชาเจนัส เพื่อขอพรให้มีชีวิตที่ดีและสงบสุขในปีใหม่ค่ะ ในการทำพิธีเฉลิมฉลองบูชาเนี่ยเขาจะทำในวิหารที่สร้างเพื่อเทพเจนัสโดยเฉพาะ ซึ่งเรียกว่า Temple of Janus ก็จะมีการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเหรียญหรือว่าอาหารให้กัน เพื่อแสดงความหวังดีและเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ชาวโรมันก็จะใช้วันปีใหม่เนี่ยแหละ เป็นโอกาสที่จะทบทวนชีวิตที่ผ่านมา และตั้งปณิธานหรือว่าคำมั่นสัญญาสำหรับอนาคตค่ะ พวกเขามักจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะเป็นคนที่ดีขึ้น มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ และคำสัญญาที่พบบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องการคืนหนี้ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าการทำงานเพื่อสังคมค่ะ ชาวโรมันก็จะทำสิ่งเหล่านี้ โดยหวังว่าเทพเจ้าเจนัสจะมองเห็นถึงความตั้งใจ และมอบพรให้ปีต่อไปเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ถ้าเปรียบเทียบกับชาวบาบิโลนแล้ว ในเรื่องความเชื่อทั้งชาวบาบิโลนและโรมันเนี่ยต่างก็เชื่อมโยงการตั้งปณิธานกับความเชื่อทางศาสนาทั้งนั้นเลย แต่เทพเจ้าที่นับถือและก็พิธีกรรมจะแตกต่างกันค่ะ แต่พอมาดูในส่วนของการตั้งเป้าหมายนะคะ ปณิธานของทั้งสองวัฒนธรรมก็จะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงชีวิตและสังคมให้ดีขึ้น แต่รายละเอียดของปณิธานก็อาจแตกต่างกันไปตามบริบททางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ทุกวันนี้เราใช้วันปีใหม่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเป้าหมายใหม่ๆ ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัว อย่างเช่น สุขภาพก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกายกินคลีนลดน้ำหนัก การเงินก็จะเป็นเรื่องการเก็บเงินให้ได้มากขึ้นหยุดฟุ่มเฟือย หรือด้านความสัมพันธ์ก็จะใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ดูแลคนใกล้ตัวมากขึ้นเป็นต้น หรือการพัฒนาตัวเองอย่างเช่นการอ่านหนังสือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเป็นต้นค่ะ ซึ่งเนี่ยมันต่างจากในอดีตที่เป้าหมายมักจะเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือว่าความเชื่อ แต่ในปัจจุบัน resolution เป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้น และขึ้นอยู่กับสิ่งที่แต่ละคนอยากจะพัฒนา หรือว่าเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองค่ะ ถ้าเทียบกับชาวบาบิโลนแล้ว เป้าหมายของพวกเขาจะเป็นเรื่องการชำระหนี้และก็ของที่ยืมมา เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเทพเจ้าจะอวยพรให้ปีใหม่เนี่ยรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเพื่อให้เทพเจ้าพอใจอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่เราตั้งเป้าหมายเพื่อพัฒนาตัวเอง อย่างเช่นการเก็บเงินหรือออกกำลังกายอะเห็นไหมคะว่ามันสะท้อนถึงการรับผิดชอบต่อตัวเองและอนาคตของเราทั้งนั้นเลย และถ้าเทียบกับชาวโรมันซึ่งตั้ง resolution โดยการให้คำมั่นสัญญาต่อเทพเจนัสในเดือนมกราคม ก็จะตั้งใจปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากขึ้นทำสิ่งที่ดีๆต่อชุมชน และความหมายของ resolution ของพวกเขาก็สะท้อนถึงการมองอดีตและมองอนาคตเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนกับเทพเจนัสที่มีสองหน้า และในปัจจุบัน แนวคิดการมองไปข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เราใช้เดือนมกราคมเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นการทบทวนปีที่ผ่านมา แล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าจะทำปีใหม่ให้ดีกว่าเดิม แล้วอะไรนะที่ทำให้ปณิธานปีใหม่ในปัจจุบันแตกต่างไปจากอดีต ก็มาจากความหลากหลายค่ะ เพราะว่าปณิธานปีใหม่ในปัจจุบันมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องศาสนาหรือว่าสังคม แต่ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตเลยสองก็คือเป้าหมายส่วนบุคคล ปณิธานปีใหม่ในปัจจุบันมักจะเป็นเป้าหมายส่วนบุคคลที่เราตั้งขึ้นเอง ไม่ได้ถูกกำหนดโดยสังคมหรือว่าวัฒนธรรมค่ะ และสุดท้ายก็คืออิทธิพลของเทคโนโลยี เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการตั้งปณิธานมากขึ้น อย่างเช่นการใช้แอปพลิเคชันในการติดตามความคืบหน้า หรือว่าการหาแรงบันดาลใจจากโซเชียลมีเดียเป็นต้นค่ะ แม้ว่า New Year's Resolution อาจจะเริ่มจากแนวคิดที่เกี่ยวกับศาสนาในอดีต แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ จุดร่วมสำคัญของทั้ง สาม ยุคก็คือ การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคไหนนะคะ คนเราก็ต้องใช้โอกาสนี้เพื่อรีเซ็ตและทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายที่ใหญ่หรือว่าเล็ก แค่ลองเริ่มจากสิ่งที่อยากทำจริงๆ แล้วค่อยลงมือทำทีละนิด คุณก็จะพบนะคะว่าความหมายของปีใหม่มันก็คือ โอกาสที่เราให้ตัวเองง่ายๆแค่นั้นแหละค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู แล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้มีปีที่ดีนะคะ